บ่ได้เอาไว้ถ้าใส่บาตรแล้วจะค่อยกิน
แม่ผมงอแงนะแม่ แม่
โอ้
เอาแล้ว
ย
เอาแล้ว
เข้าใจคำว่าเดี๋ยวค่อยกินบ่
เอาแล้วพี่น้อง ไปยังนั่น
ไปน้ำกวนบักทุเรียน
ไปยัง
น้ำกวนบักทุเรียนอาจารย์
ไปนำคน ไปยังวิ
ตะกร้าหนูหมดทุเรียนแล้ว
เอา
อย่านำพาอาจารย์ไปทุเรียนอยู่เฮียนก็มี ได้
เรียนผมไปดิ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนโอ้ทุเรียนทุเรียนอ่ะ โอ้
ไปเลย
มา
เฉียดให้แม่
มาโอ้
งอนแม่
เอานี่ถือตะกร้าละโอ้เดี๋ยว ทุเรียนของหลาไปกินแบ่งไว้ไม่แป้งกับพี่เดือนน้ำเอาไปหมดบ่ได้ได ต้องแบ่งไว้แม่แป้งกับพี่เดือนน้ำ ไปให้หลากินน้ำ ไปแม่แป้งกับพี่เดือน เพิ่นบ่เคยกินท้องเพิ่นบ่ดีปานใดบ่ต้องให้กินหลายไป อาลาถือกับเขาไปใส่บาตร นี่มาแม่เช็ดมือให้ อ๋อแม่เช็ดมือให้นี่เดี๋ยวจะจ้า แม่พาไปใส่บาตร เออไป นะ มางั้นคนเลยนะ ยกขึ้นสูงลูก ยกขึ้นสูง ใส่บาตรร่วมกันกับ FC จันทบุรีแล้วก็พี่ฟ้านะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านทุกคนเลย สูงแน่ยกสูงแน่ ยกสูงแน่ลูกตะกร้านะยกสูง ยกสูงยกสูง สูงสูงแน่ตะกร้านั่น มา นั่งลง นั่งลงลูกวางไว้ วางไว้นั่งลง นั่งลงรอพระอาจารย์ก่อน มาแม่ออกวางไว้ เว้ยถือตะกร้าซื้อน้ำย่อยหยดจูด ใส่บาตรก่อนเนาะลูกเนาะค่อยกินเนาะมาแม่เซ็ดมือให้มา บ่ยอมบ่ยอมก็สิแม่เฮ็ดจังใด พาเพิ่นบ่ทันได้ฉันอยู่ มาแม่เซ็ดมือให้มา มาก็หน่อยมาโอ้โหมา มาแม่เซ็ดมือให้มา เซ็ดมือแม่ โอ้ยบอกว่าใส่บาตรแล้วจะค่อยกิน อ๋อนกมันอยู่ตรงก้นนะ แม่ยายมองก้อนแม่บ่เห็นพระอาจารย์ว่ะ เดี๋ยวแม่ไปอยู่ฟังพุ่นเนาะ แม่บ่เห็นพระอาจารย์น่ะบังแม่ อยู่ฟังพุ่นกลัว เดี๋ยวค่อยกินนะลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยกินนะลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยกินเนาะใส่บาตรแล้วก็เนาะครับ พระอาจารย์ก็มาเลย ขอ น่าจงจานจังเลยให้ชิมนิดนิดเดียว ให้ชิมนิดนิดเดียว ให้ชิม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  ให้ชิมก่อนนิดเดียว
จดใจไม่ไหวแล้วนะแม่
สดชื่นยัง
ใส่
สดชื่นยังคะ
วันใส่บาตรกับของโปรด
สดชื่นยังคะ
แม่อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยกับพี่ฟ้า
สดชื่นยังคะ
วันนี้ใส่ บาตรย้อนวันเกิดของพี่ฟ้าด้วย
เราโมทนาบุญพร้อมกันนะคะ FC
แม่ชิมก่อนนะแม่แม่ <laughs> เดี๋ยวผมงอแงนะแม่
ดูทำปากด้วยจุ๊บ
เดี๋ยวผมงอแงนะแม่ แม่เดี๋ยวผมงอแงนะแม่ แม่ แม่
บ่ได้ บ่ได้ ใส่บาตรแล้วจะค่อยกิน บ่ได้ บ่ได้ เอาไว้ถ้าใส่บาตรแล้วจะค่อยกิน
แม่ผมงอแงนะแม่ แม่ เอาแล้ว เอาแล้ว ทุเรียนเป็นเห็ดอีกแล้ว
แม่จะดูให้ เดี๋ยวค่อยกิน เข้าใจคำว่าเดี๋ยวค่อยกินบ่
เอาแล้ว พี่น้อง ทำสีหน้านะครับ แม่ไม่ให้กินครับ หลังจากไอ้ช่วงรอใส่บาตรนะแม่ แม่ขอชิมมันเดียวเอง
หนูชิมแล้วดูทำปาก
ดูยาชิมแล้วใช่ไหม
ทำปาก
ดู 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 แม่ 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 แม่ง่วงแม่ แม่ โอ้ อาจารย์มาพอดีเลย อาจารย์มาพอดีเลย เอาใส่บาตรแม่ เช็ดมือ เช็ดมือดีๆ เดี๋ยวเปื้อน มันมีทุเรียนนะวันนี้
นั่งดีๆ เดี๋ยว
พระอาจารย์อยู่บ้านดูคลิปผมต้องคิดอยากฉันเหมือนกันนะ วันนี้ใส่บาตรดีไหม มีทุเรียนน่ะ
ขึ้นน่ะ อาชุง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ลุง
โอ้ วันนี้ใส่บาตรได้เก่งมากเลย
ลุง
มีทุเรียน
ใส่ของโปรดเป็นยังไงเนาะ
ใส่ของโปรด
อ่ะ ใส่ของโปรด ของโปรดให้อาจารย์ อุ้ย
โอ้ ลุก
อาจารย์ลุกขึ้นเลย เอา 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 เอา
ระวัง ระวัง ระวัง
โอ้ เดี๋ยวสิเครียด ใส่แต่บาตรคือบ่ให้นายกินแน่ปัจจุบัน
เอา
ใส่บาตร ใส่บาตรลูก เออ
โอ้ คักแท้มื้อนี้ นั่งลงบัดนี้ นั่งลง
นั่งลงรับพรได้แม่
นั่งลง
เออ
โอ้ มีของโปรดเนาะ อาจารย์เลย
โอ้ ต้องเอาใจพี่นะ
เออ ต้องเอาใจ
สัตว์บ่เฮ็ด
อาจารย์บ่เฮ็ด
สัตว์รับพรเด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงนั่น เอาพร เอาพร
นี่ โอ้ย
นั่งลง บุญกุศลที่น้องดาวได้เฮ็ดได้ทำนะ ขอบุญกุศลนั้นให้พ่อผมบ่จากอึดกินเด้อ แล้วก็เอฟซีผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งทุเรียนมาให้ ขอบุญกุศลนั้นให้ผู้ใหญ่ใจดีมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน เฮงรวยๆ แล้วกับพี่ฟ้านะครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เอากราบลงกราบ เสียง
เสียงนำ
เออ
แม่อะไรไปกินทุเรียน โอ้ กินของก็บ่เกรงใจแม่จักหน่อย เบิ่งหัวแม่ก็ข้ามไปเบิ่ง เบิ่ง โอ้ จะกินหยังก็เกรงใจแม่ ลากไปกินพุ่นแม่ หัวแม่นี่แม่ มันจะตกใส่หัวแม่นั่นน่ะ
ไป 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 ไปหยาดน้ำ เอาถือ เอาก่อน
ถือก่อน ถือก่อน
จะค่อยกิน จะค่อยกิน
ถือก่อน
ไปยังนั่น
ไปน้ำกวนบักทุเรียน
ไปยัง
น้ำกวนบักทุเรียนอาจารย์
ไปน้ำกวน ไปยังวิ
หมดทุเรียนแล้ว
เอา เอา
มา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 
เอา เอา ไปว่างกินอยู่นั่น เอา
อย่านำพระอาจารย์ไป ทุเรียนอยู่เฮียนก็มี ได้ เยอะๆ ทุเรียนอยู่เฮียนก็มี
มาอ่อยเอาคนก่อน แล้วบ่มาอ่อยเอาคนก่อนนั่น สิไปนำพระอาจารย์นี่นี่ มาอ่อยเอาคนก่อน มาเอาคน เจ้า ไปแล้วเจ้า ไปอีหลี พระอาจารย์เอาทุเรียนผมไปเด้
ทุเรียน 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 เอา
ไปเลยเด้ เฉียดให้แม่ โอ้ย รู้มากดาว
อยู่บ้านก็มี อยู่บ้านเยอะ ของเยอะเลย
แม่เดี๋ยวตามจับกลับมาบ้าน มันแม่ เอาทุเรียนใส่บาตรเบิดเนาะ
เขาว่าเด็กน้อยเนาะ
ฮะ
แต่บาตรดาวบ่ได้กิน
ใส่แต่บาตรดาวไม่ได้กิน ก็ดาวได้กินแล้วไง เออ
แม่บอกว่าใส่บาตรเสร็จก็กิน ไปกินหมดเลย
อ่ะ นั่งดี ไปนั่งหน้าบ้านดีๆ เออ
น้ำสิเนี่ย
ดีดี นั่งหน้าบ้านนี่แหละ เอา
นั่งลง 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 ว่านั่งลง
มาหยาดน้ำเร็ว
นั่งลง นั่งลง
อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว เทวดาที่คุ้มครองอันบ้านเฮือนซานอยู่นี่ก็ได้ มารับมาอยู่มาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานผู้ข้าได้เฮ็ดมื้อนี้เด้อ
ให้เทวดาที่ปกปักรักษา เทวดาที่ประจำโตน้องดาว อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศล ให้หมดเวรหมดเคราะห์หมดกรรม ซึ่งกันและกันมารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ อโหสิกรรมให้กันและกัน สาธุ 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 เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ หมู่ใดบ่ดี อันใดบ่ดีบ่งามก็ปัดเป่าออกให้ลูกให้หลาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ พัฒนาบุญ สาธุ
ไปแล้วพี่น้อง
ดอกกุหลาบ บุญกุศลที่บ้านดาวได้ทำในครั้งนี้ก็โมทนาบุญสาธุกับ FC จากนะคะ จันทบุรีและก็พี่ฟ้าและก็โมทนาสาธุบุญกับ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ บุญกุศลที่ได้ทำก็ขอหนุนนำให้ FC ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา มารอย่าได้มีมาผจญนะคะเฮงๆปังๆค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปการงานการเงินก็ขอให้เฮงๆปังๆเช่นกันนะคะสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีครับเร็ว
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับครับกัน ครับรอ
<laughs>
ครับรอ นี่ดูได้เลยค่ะหน้าตาคนงอนนะครับ
ไป
หน้าตาคนงอน
เดี๋ยวพ่อจะเอาทุเรียนให้แม่แป้งกับพี่เดือนแล้วก็น้องจันเจ้าได้กินกันนะครับ
พาน้องดาวเอาทุเรียนไปให้พี่เดือนนะคะไม่รู้ว่าจะอดใจไหวหรือเปล่านะ พี่เดือนครับ โอ้ยผู้ลังคนไปล่วงปากอ้ายแล้ว ให้พี่กินโอ้อร่อย เดี๋ยวแม่ปาดให้กินไหมลูก ปาดไปให้แม่แป้ง ตอนนี้เราจะเอาทุเรียนให้แม่แป้ง
เจอด่าน
แต่เราเจอด่านก่อนนะคะ จะเจอด่านตัวน้อยๆนะคะ
น้อยๆเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเนี่ย
หยอกกันกับพี่บ่กินดอกหยอกกันกับพี่อยู่
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะก่อน
ก่อนค่ะค่ะก่อนค่ะ
เออ
มาพี่มาพี่พี่โอ้ยไปหยอกกับพี่ดึงหน้าพี่อยู่มานี่เอาค่ะก่อนค่ะก่อนโอ้โอ้
อ๋องอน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 
เอาเอามัวแต่หยอกกับพี่นี่ก็ได้เออ
ให้แม่แป้งกิน
ยาไปแป้งเออไปพอแล้ว
ย่อยไหมแม่แป้งย่อยไหมครับย่อยไหมครับ
ไปแล้วไปแล้วครับปวดเสียงแล้ว
ดาวไปปล้นเสบียงแล้วทุกคน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยโอ้ยเป็นเพื่อนอย่างนี้นะ เอาพอแล้ว